ก็แบบว่าไม้เนี้ย ก็คือถืออยู่คนเดียวไงล่ะ ขออนุญาตถ่ายแอคนะครับ ถือไม้ถ่ายไม่ได้หรอก คือถือไม้ถ่ายรูปไม่ได้เลย แบบหล่อเท่เฟี้ยวๆอะนะ เนี่ยไม่มีไม่มีใคร ไม่มีใคร ถือจริงๆทำไมเนี่ย วิ่งไม่ลดอ่ะเออ เฟี้ยว ดูดิไม่มีใครใช้นะไม้เนี่ย <laughs> ก็แบบคนแรกของเซิร์ฟหรือเปล่าอะนะอะนะ
แล้วพี่เขาถอดผมหมดแล้ว
อะนะอะนะ โอ้เพื่อนเก็บหมดอะ เพื่อนเก็บหมดอะ ไอ้โลน ไอ้โลนมาลองไม้หน่อยดิ ไม่น่าเกี่ยวกับไม้แล้วน่าจะเกี่ยวที่ข้าแล้วป่ะ
อันนี้คือไม้ Battle Pass เหรอ
<laughs> เพิ่งได้มาเลยฟาร์มหัวปักหัวปั๊มห้าสองสามวัน
มันไม้ Battle Pass มันก็เหมือนไม้แบบมันก็ปกติอะแบบ ไม่
เออแค่วิ่งไม่ลด
มันก็เหมือนอันเนี้ยมันก็เหมือน Battle Pass ทุกอันแม่งก็เหมือนกันหมดอะ
อืม
โอ้ย
เอ้ยพ่อหัวไข่ดาวหรือเปล่าเนี่ย ใช่ปะเนี่ยใช่เพื่อนค่ะปะเนี่ย ไอหัวไข่ดาวไอไอเซเว่นเอ็กเอ็กอะใช่ปะเนี่ย ใช่เพื่อน ใช่ไหมวะ ไม่ใช่วะ ไปดีฝ่า ไปกินข้าว ได้ไหมมาแอคละ เอ้ยผบผบ สวัสดีครับท่านผบ คือไม่คุยกันแล้วไง คือเมื่อคืนน่ะหนูไปวางแผนปฏิบัติการกับลูกน้องของท่านผบได้แหละ ว่าเราจะแบบ
อะไร
ว่าเราจะปฏิบัติการรบกันยังไงบ้าง และหนูก็และหนูก็ถามเขาว่าเขาได้ได้ฟังเรื่องอูฐของ ที่มาตาบอดของผบหรือยังอ่ะ
ใคร
อะไรนะเขาชื่ออะไรนะ ที่มีคนชื่อหมอยด้วยน่ะ
อ๋อไอหมอยไอหมีนะ
ห้าพันนะขาย
หมอยกับ กับอะไรนะที่
ขั้นต่ำคือขายคือขายห้าพัน
ไอหมี
ที่ชื่อมันจะผวนๆหน่อยนะพี่ชาย
อย่างเดียวเลย
ไอหมีไอหมี
สำลีสำลักอะไรไม่แน่ใจนะอ้อ
อะไร
จำไม่ได้ละ
มันชื่อไอหมี
เหรอ นั่นแหละเมื่อคืนเขาเล่น
ผบ ผบผบพาไปลุยกัน
ทำงานอยู่ดิ
อืม เมื่อคืนเขาเล่นกับพวกหนูหนูกลายร่างด้วยหนูกลายร่างเป็นสายลับของท่านผบด้วย หนูบอกว่าหนูเป็นหน่วยหน่วยสายลับของท่านผบน่ะ เพราะว่าเรียกเสริมได้ตลอดเรียกเสริมได้เสมอนะ
อันนี้หน่วยรับนี่ทำอะไรบ้างเนี่ย
หน่วยลับก็คือไปเสริมทัพแล้วก็ไปปฐมพยาบาลได้ค่ะ แล้วก็ได้หลายอย่างเลยฮะแล้วแต่บัญชา แล้วแต่จะบัญชา
ยังไม่เห็นมัน ไม่ว่างกำลังจะเป็น ฮีโร่เฮ้ยนี่ไงมาแล้วมาแล้วเผ่าพันธุ์กูมาแล้ว โดนกูแน่หน้าหี
ยังไม่ตื่นกันเลยนะ เมื่อคืนหนูนอนกี่ทุ่มน่ะตีอะไร
อืมตีสองเอ๊ะ ตีหนึ่งตีสอง
โอ้ตีสอง บ้าตีสองนี่ยังไม่ยังไม่นอนเลยนอนกับตีสาม
นะแล้วได้เล่นไหมครับ
ถ้าเล่นกับพวกมันพวกไอ้หมอยไอ้หมีหน้าบูนะ กับตีสามอ่ะ
ใช่เหรอ
ใช่ใช่
โอ้อ๋อหนูอันนี้ไงหนูไปฟาร์มไม้อันนี้มาเนี่ย
ไหน
ไปฟาร์มไม้ใหม่ไปทพานมา หนูเลยไม่ค่อยตีเมื่อวานอ่ะ
โอ้ยฟาร์มจนได้เลยเหรอเนี่ย
<laughs> รออะไร
ของแท้
ของเท่น่ะ คือจะเอาให้ได้ก่อนก่อนทุกคน แต่ก็แต่ก็ไม่ทันมีคนนึงได้ไปแล้ว ได้ไปก่อนแล้วก็น่าจะเติมน่ะ
เติมแบบรับของเหรอ
น่าจะเติมเวลด้วยอ่ะ
นี่มันรถกระหนกนี่หว่า
ดูทรง
อันนี้คือไม้ใน Battle Pass เหรอเนี่ย
ใช่แล้วครับ ก็มือมือมือล็อกเอาเรื่องอ่ะ เพราะว่าปกติไม่ฟาร์ม
ขุดแร่เหรอ
แต่มันฟาร์ม ใช่มัน ทั้งขุดแร่เบื่อเบื่อก็ไปฟาร์มนอกเมืองไปพวก อะไรเงี้ย
อันนี้เติมไปเยอะเหมือนกันนะเนี่ย
พี่อะเหรอ
หนูอะ
โอ้โห หนู วี ไอ พี ถาวรหนูจะหมดแล้วเนี่ย วี ไอ พี ถาวรจะหมดแล้ว
อ่ะ วี ไอ พี ถาวรอะไรหมด
เอ้ยไม่ใช่ วี ไอ พี สามร้อยจะหมดแล้ว
ไปไปดึงขึ้นไปครับ
เดี๋ยวจะหาเติม วี ไอ พี ถาวรเลยแล้วกัน แต่ว่าน่าจะ เอาไว้ก่อนเพราะว่า
ถาวรมันก็มันก็ไม่ได้แตกต่างอะไรกับ กับอยู่ถ้าถ้าเกิดว่ามี วี ไอ พี ใช่ไหมอยู่โรงเรียนอื่นมันก็คูณสองไงถ้าเกิดว่าอยู่อยู่ชื่นมันก็ไม่มีประโยชน์อะไรก็เหมือนไม่มี
มันไม่คูณสีให้เหรอ
ไม่คูณสี่ มันคูณมันคูณสองก็คือ
หลงผบ ไปเล่นดิไปดิ
ถ้าเราอยู่บูมันก็จะได้สองร้อยต่อตัวถ้าอยู่โรงเรียนอื่นก็จะได้แค่ร้อยหนึ่ง
ผบ
ฮะ
ไปไปเล่นหน้ายินกัน
ทำงานอยู่
ทำงานเหรอโอเคโอเค
เนี่ยครับ เดี๋ยวหนูมาหนูไปหาอะไรกินก่อน